คนเกิดวันที่7 ประสบการณ์ชีวิต ที่เรียนรู้ด้วยตัวเองคือสิ่งมีค่า เพราะวันที่เกิดแทนด้วยดาวพระเสาร์ เทพผู้ทรหดอดทนฟันฝ่าอุปสรรค เพื่อให้ได้ประสบการณ์ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เลยชอบเรียนรู้ ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง ไม่ชอบให้ใคร มาอบรมสั่งสอน ผู้ที่เกิดวันที่7นี้เอง มักชอบที่จะเรียนรู้ด้วยการลองผิดลองถูก ซึ่งต้องเห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหู พิสูจน์ แบบใช้เวลาก็รอคอยได้ เพื่อให้เห็นผลสรุปที่มั่นใจ แน่ใจ ว่าอะไรเป็นอะไร ยิ่งเรื่องรักๆใคร่ๆ ยิ่งต้องพิสูจน์อย่างหนักว่าใครรักจริง รักลวง ด้วยดาวประจำตัวเป็นเทพพระเสาร์ แม้ด้านร้ายจะมีความขี้ระแวง หวาดระแวง สงสัยคนอื่น พยาบาทคนอื่น หรือแม้แต่อาฆาตแค้นคนอื่น แต่ด้านดี คือความรับผิดชอบ ความขยัน ความทุ่มเท หามรุ่งหามค่ำ ซึ่งเป็นข้อดีสุดๆ ของเกิดวันที่7ค่ะ